สวัสดีครับวันนี้เราก็จะไปบินทัวร์แถวจังหวัดแพร่กันนะฮะซึ่งจังหวัดแพร่เนี่ยฮะก็เป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคเหนือของเมืองไทยนะฮะ ก็เรียกว่าขับรถขึ้นทางเหนือไปเรื่อยๆเนี่ยฮะ เลยจังหวัด พิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์และต่อมาก็จะเป็นจังหวัดแพร่นั่นเองนะฮะถ้าเกิดขับขึ้นเหนือไปอีก ถ้าเกิดเยื้องๆไปทางขวาเอาแบบวิวสวยๆก็ขับรถไปทางจังหวัดน่านแต่ถ้าเกิดเราจะเอาแบบวิวอีกแบบนึงก็ไปทางซ้ายก็เป็นลำปางนะครับแล้วถ้าเกิดเราขึ้นเหนือไปอีกก็จะเป็นพะเยานะฮะ ก็เรียกว่า 3-4 จังหวัดเนี้ยก็ใครมาเที่ยวภาคเหนือก็ไปทีเดียวให้หมดเลยนะวันนี้ผมก็ใช้เครื่องบินนะฮะ มาบินให้ชมกันนะวันนี้ใช้ Airbus A320 นะแล้วก็ใช้ การบินไทยนะฮะก็เป็นลวดลายที่ เรียกว่ามีความสวยงามที่เวลาเราบินในประเทศไทยเนี่ยผมก็ชอบใช้การบินไทยหรือบางกอกแอร์เวย์สนะฮะแล้วก็นกแอร์นะ 3-4 อันเนี้ยที่เราชอบใช้นะเพราะเราอยู่ในเมืองไทยเราก็ต้องใช้การบินไทยถูกไหมฮะ ก็ มาลองบินให้ชมนะฮะที่อยู่ไกลๆนั่นก็เป็นจังหวัดแพร่เป็นตัวเมืองซึ่ง แพร่เนี่ยก็เป็นจังหวัดที่เรียกว่ามีภูเขาล้อมรอบนะฮะไปทางหน้าก็ภูเขา ซ้ายก็ภูเขาตะวันออกก็ภูเขาทางใต้ก็ภูเขานะฮะ ก็เรียกว่าภูเขาล้อมรอบนะฮะก็อดีตนะฮะก็เป็นนครรัฐอิสระขนาดเล็กนะฮะก็เป็นภูมิประเทศเป็นแบบที่ราบระหว่างภูเขา แล้วก็มีน้ำแม่น้ำสายสำคัญที่ไหลผ่านก็คือแม่น้ำยมนั่นเองนะฮะ ก็จากการศึกษาทางโบราณคดีในพื้นที่จังหวัดแพร่นะฮะพบร่องรอยการอยู่อาศัยของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์นะฮะเช่นขวานหินกระเทาะขวานหินขัดหอกสำริด ที่อำเภอลองและอำเภอวังชิ้นนะฮะต่อมาก็มีการค้นพบแหล่งโบราณคดีแห่งใหม่ในถ้ำที่บ้านนาตองตำบลช่อแฮอำเภอเมืองแพร่นะพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณขวานหินเครื่องมือหินจากการตรวจสอบอายุพบว่ามีอายุราว 4,000 ปี นะฮะก็อันนี้เราสำรวจด้วยภาพถ่ายทางอากาศนะฮะ ก็พบที่ตั้งชุมชนโบราณในจังหวัดแพร่เนี่ย24 แห่งนะฮะแล้วก็เป็นชุมชนของคนกลุ่มน้อยอีก 4 แห่งนะฮะก็เรียกว่า มีเป็นแหล่งโบราณคดีนะฮะ ก็ มาดูประวัติอีกสักเล็กน้อยนะฮะก่อนที่เราจะไปดูสถานที่ท่องเที่ยวกันนะฮะการก่อตั้งเมืองแพร่นะฮะก็เป็นเมืองเก่าแก่เมืองหนึ่งในภาคเหนือของประเทศไทยนะฮะ ก็ประวัตินะฮะไม่มีจารึกที่ใดเลยนะก็เลยต้องอาศัยหลักฐานของเมืองอื่นๆอย่างเช่น พงศาวดารโยนกตำนานเมืองเหนือตำนานพระธาตุลำปางหลวงแล้วก็ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นต้น นะฮะก็เรียกว่าต้องไปหาจากที่อื่นๆนะฮะ ก็เรียกว่า ไม่มี ที่ระบุที่มาชัดเจนต้องไปหาข้อมูลจากที่อื่นนะครับ ก็จังหวัดแพร่เนี่ยเป็นจังหวัดทางภาคเหนือนะฮะอย่างที่เราเห็นเนี่ยฮะผมก็มาบินตรงสันเขาให้ชมนะฮะก็เรียกว่ามีความอุดมสมบูรณ์ใครที่ชอบขับรถไปเรื่อยๆชมวิวภูเขาเนี่ยฮะได้ทุกด้านเลยตอนผมไปเนี่ยผมก็ขับรถมั่วๆเข้าไปนะฮะเข้าไป ชมภูเขาอะนะ ก็เรียกว่ามีความอุดมสมบูรณ์อย่างที่บินให้เห็นนะบางทีก็มีแหล่งน้ำ มีอ่างเก็บน้ำมีเขื่อนมีน้ำตกมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ประกอบกับถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ยมันก็อากาศมันก็เย็นๆสบายๆนะฮะก็เรียกว่าฟินจริงๆนะครับ ก็ ใครที่จะไปเชียงใหม่หรือเชียงรายนะฮะก็มาแวะตรงจังหวัดแพร่นี่ก็ไม่เลวเหมือนกันนะผมเองก็เคยไปแวะนอนมาแล้วคืนนึง นะฮะตอนระหว่างทางนะเราไม่ได้ขึ้นเครื่องบินไปนะเราขับรถไป นะก็เป็นสถานที่แวะพักนะครับโอเคเรามาดูที่เที่ยวกันดีกว่าว่าที่เที่ยวที่แนะนำนะฮะเวลามาเที่ยวจังหวัดแพร่เนี่ย เขามาแล้วเขาไปไหนกันบ้าง นะฮะเอาสัก ไม่กี่แห่งแล้วกันฮะก็ในตอนนี้เนี่ยปี 2023 นะฮะก็ ข้อมูลเนี่ยนะฮะก็คือ มีที่เที่ยวธรรมชาติเนี่ยนะฮะอันน่าทึ่งนะฮะ ก็มีที่เที่ยวทั้งแบบเป็นวัฒนธรรมด้วยนะฮะ ก็อย่างแรกเลยก็คือวัดพระธาตุช่อแฮ นะไปเปิดดูได้นะฮะหน้าตาก็คล้ายๆดอยสุเทพนะฮะก็เป็นพระธาตุเป็นสีทองทองนะฮะสวยงามถ้าเกิดใครเป็น คนที่ชอบดูสถาปัตยกรรมนะอย่างเช่นผมเนี่ยไปดูวัดแล้วจะชอบมากๆเลยไปชอบถ่ายรูปนะฮะวัดจะสวยมากๆเลยอันนี้วัดพระธาตุช่อแฮก็เป็นอันหนึ่งที่ควรจะต้องมานะเพราะว่ามีความงดงามมาก เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดแพร่เลยนะฮะประดิษฐานพระธาตุช่อแฮเจดีย์ทรงเหลี่ยมย่อมุมศิลปกรรมแบบเชียงแสนสูงถึง33เมตรนะฮะสร้างด้วยอิฐโบกปูนหุ้มด้วยแผ่นทองเหลืองลงรักปิดทองภายในบรรจุพระเกศาธาตุแล้วก็พระบรมข้อศอกข้างซ้ายนะเชื่อกันว่าหากได้มาสักการะวัดพระธาตุช่อแฮจะเป็นการเสริมสร้างความรุ่งเรืองในชีวิตนะฮะอันนี้ก็เป็นแห่งแรกนะโอเคต่อมานะครับก็คือวัดพระธาตุจอมแจ้งนะก็เป็นหน้าตาเป็นพระธาตุเหมือนกันนะฮะก็เป็นวัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดแพร่มีอายุยาวนานกว่าพันปีเลยนะฮะภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานของพระธาตุจอมแจ้งสร้างขึ้นเมื่อปี 1331โอ้โหก็เรียกว่า ยาวนานมากนะ พันกว่าปีมาแล้วนะฮะ ก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระหัตถ์ข้างซ้ายแล้วก็พระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า อีกทั้งยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่และหลวงพ่อจอมแจ้งนะนี่เราก็บินมาจากด้านซ้ายแล้วด้านขวาแล้วด้านล่างแล้วนะนี่มาบินด้านขวาก็คือด้านตะวันออกบ้างก็อย่างที่บอกนะฮะเป็นภูเขาล้อมรอบ ตัววัดก็จะกระจายตามที่ต่างๆนะฮะด้านหลายด้านนะฮะก็ลองไปขับรถดูกัน นะฮะ โอเคต่อมานะฮะก็คืออันนี้อยู่ในตัวเมืองก็คือศาลหลักเมืองแพร่ เขาเรียกว่ามีความสวยงามนับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองเลยก็ว่าได้ สร้างขึ้นใหม่นะฮะเมื่อปี 2535 ก็คือประมาณสัก 30 ปีมาแล้วนะฮะ ก็เดิมเป็นศาลหลังเล็กที่ชาวบ้านเรียกกันว่าตูบผีรายล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่อยู่บริเวณกลางเมืองนะฮะ ก็เรียกว่า อยู่ใจกลางเมืองแหละเวลาสมมติเราไปเที่ยวตาม ชนบทมาแล้วนะก็เข้ามาในตัวเมืองกันบ้าง นะฮะ แล้วต่อมาเนี่ยเมื่อสร้างศาลขึ้นใหม่ด้วยสถาปัตยกรรมแบบล้านนาก็ตัดต้นไม้ใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่เหล่านั้นเนี่ยตัดออกนะฮะแล้วก็นำศิลาจารึกหลักหนึ่งจากวัดร้างศรีบุญเรืองมาตั้งเอาไว้ พร้อมด้วยการสร้างเสาหลักเมืองซึ่งทำจากไม้ยมหิน นะซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดแล้วก็ลงรักปิดทอง มีเสาไม้ขนาดใหญ่ฝังในผนังปูน นะฮะเพื่อเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ให้ชาวเมืองได้มาสักการะกันนะอันนี้ก็อยู่ในตัวเมือง นะเข้ามาไหว้ขอพรกันได้ นะก็ไปเปิดรูปดูได้ต่อมานะก็วัดอีกแล้วนะครับ เวลามาภาคเหนือเนี่ยฮะก็ส่วนมากมาสัมผัสอากาศหนาวมาชมธรรมชาติแล้วก็มา ชมความงามของวัดนี่แหละฮะที่เรามากันประจำอีกอย่างนึงก็คือมาแช่น้ำพุร้อนกันน้ำพุร้อนนี่ก็จะมีบางจังหวัดนะฮะบางจังหวัดก็ไม่มี นะผมก็เดี๋ยวจะทำรีวิวมานะฮะว่าน้ำพุร้อนนี่ไปแช่ตรงไหนบ้างนะอันนี้ผมก็บินเข้ามาในหุบเขา ซึ่งในบริเวณหุบเขาเนี่ยฮะตรงยอดภูเขาก็จะไม่ค่อยมีอะไร ส่วนมากชาวบ้านเนี่ยจะมาสร้างบ้านกันก็บริเวณหุบเขานะที่เป็นที่ราบระหว่างภูเขานะซึ่งก็แถวนี้คนอยู่ไม่หนาแน่นะเพราะมันไม่ได้เป็นพื้นที่กว้างมากมันเป็นเล็กๆเป็นซอกอะนะฮะคนก็เลยอยู่ไม่เยอะเวลาขับรถไปเนี่ยจะเห็นเลยโล่งๆไม่ค่อยมีคน นะครับโอเคต่อมาไปวัดฮะวัดพงสุนันท์ ก็เป็นวัดสวยแห่งตัวเมืองแพร่ โดดเด่นไปด้วยพระนอนสีเหลืองอร่ามนะฮะที่ประดิษฐานอยู่ริมกำแพง เดิมเป็นวัดร้างนะฮะชื่อวัด ปงสนุกต่อมาปี 2472 ก็ได้มีการบูรณะวัดและสร้างวิหารขึ้นมาใหม่ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดพงสุนันท์จนถึงปัจจุบันนี้นะฮะภายในอุโบสถนะเป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าแสนสุขนะฮะพระพุทธรูปปางมารวิชัยอายุราว568 ปี นอกจากนี้ก็ยังมีวิหารแก้วองค์พระธาตุเจดีย์108 ยอดนะฮะอันนี้เราไปมาแล้วก็สวยงามมากๆเลยไปเดินรอบๆนะฮะโอ้ถ่ายรูปกันเพลินมากๆนะสวยงามมากๆ เคยไปทำรีวิวการท่องเที่ยวนะฮะก็ทำเป็นแบบไม่ได้ขับเครื่องบินนะเป็นแบบเดินชมวัดนะฮะก็วัดนี้เนี่ยสวยมากๆนะครับ วิหารสีขาวทั้งหลังเนี่ยมีเจดีย์108 องค์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของวัดที่สมควรมากราบไหว้กันนะอันนี้แนะนำเลยนะสวยจริงๆนะครับ อีกอันหนึ่งนะฮะก็คือวัดจอมสวรรค์นะก็เป็นวัดเก่าแก่ที่ สร้างด้วยศิลปะแบบพุกามความพิเศษของวัดนี้ก็คือมีเพียงอุโบสถไม้หลังเดียวที่เป็นทั้งอุโบสถวิหารแล้วก็กุฏิ อยู่ในอาคารเดียวกันนะตัววัดสร้างด้วยไม้สักทั้งหลังเลย ปัจจุบันนี้กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียน โบราณสถานวัดจอมสวรรค์ไว้เป็นสมบัติของชาตินะก็เรียกว่ามีความงดงามมากๆอันนี้นะครับผมก็บินขึ้นมาที่ระดับความสูง 10,000 ฟุตนะเพื่อจะได้เห็นแบบ ทั่วๆนั้นไกลๆลิบๆนู่นนะฮะก็คือตัวเมืองแพร่นะอันนี้ผมก็จะหาสนามบินลงแล้วก็คือกลับไปลงสนามบินเดิมนั่นแหละนะฮะแต่ว่าเห็นไหมฮะตัวสนามบินเนี่ยมันอยู่แนวเดียวกับเครื่องบินเพราะฉะนั้นเราต้องบินเลยไปหน่อยนึงแล้วค่อยวกกลับมานะไม่งั้นมันลงไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะบินเลยไปหน่อยนึงแล้วกันนะฮะ ในระหว่างนี้เราก็ไปเที่ยวที่ต่อไปกันนะฮะ พระธาตุอินแขวนจำลอง นะฮะพระธาตุอินแขวนจำลองเนี่ยตั้งอยู่ที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมมหาโพธิ์วงศาจริยาราม พุทธอุทยานดอยผาสวรรค์เฉลิมพระเกียรติร.9 ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองเนี่ยประมาณ 25 กิโลเมตรนะฮะตัวเมืองที่อยู่ไกลๆลิบๆนั่นนะฮะตัวเมืองไปเดี๋ยวเราจะไปบินลงแถวนั้นนะครับ พระธาตุเนี่ยเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของปีจอ นอกจากจะได้สักการะบูชาพระธาตุอินแขวนจำลองแล้วก็ยังจะได้สัมผัสองค์พระผุดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วย ก็เรียกว่าอากาศสดชื่นมากๆเลยนะแถวนี้ วิวเนี่ยเป็นพระอยู่บนภูเขานะฮะ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลสวนเขื่อนอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะฮะ ตอนนี้เราก็เห็นสนามบินอยู่ลิบๆแล้วนะฮะ ก็ รอบๆจะเป็นภูเขาเห็นไหมฮะข้างหน้าก็ภูเขา ใต้ก็ภูเขาเหนือก็ภูเขาตะวันออกตะวันตกภูเขาหมดเลยนะฮะแล้วก็เมืองแพร่เนี่ยก็เป็นที่ราบอยู่ระหว่างภูเขา ก็เรียกว่าคนก็มาอยู่กันต่อมานะฮะที่เที่ยวที่อันนี้ดังเหมือนกันนะฮะวนอุทยานแพะเมืองผีผมไปจังหวัดน่านไปถ่ายอีกอันนึงหน้าตาคล้ายๆเงี้ยคนถ่ายรูปมาเพื่อนบอกเอาไปแพะเมืองผีมาหรอ จ <laughs> ริงๆไม่ใช่นะฮะ แพะเมืองผีก็ต้องอยู่ที่จังหวัดแพร่นะฮะจังหวัดน่านก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคนละอันกันนะฮะ วนอุทยานแพะเมืองผีนะฮะเปรียบเสมือนเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดแพร่เลยก็ว่าได้แพะเมืองผีเนี่ยเกิดจากสภาพภูมิประเทศที่เป็นดินนะแล้วก็หินทราย ถูกกัดเซาะตามธรรมชาตินะฮะฝนตกลงมาฝนเจอ ก๊าซ ในอากาศนะฮะก็กลายมาเป็นฝนกรดมันค่อยๆกัดกร่อนกัดกร่อนมาเป็น นานมากๆเลยนะฮะ ก็เกิดเป็นรูปร่างลักษณะต่างๆอย่างเช่นหน้าผาเสาหินหลุมบ่อแล้วก็หินทรายนะฮะเวลาถ่ายรูปมาก็จะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลแดงๆนะ ถูกกัดเซาะตามธรรมชาติจนเกิดเป็นรูปร่างนะหลายแบบมีความสวยงามนะฮะเขาก็เรียกว่ามีเส้นทางเดิน ให้ศึกษาธรรมชาติให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้ามาเดิน ศึกษาธรรมชาติป่าแล้วก็ความงามของธรรมชาติที่มีลักษณะแปลกตานะฮะอันนี้เรียกว่าแพะเมืองผีนะฮะ ก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอายุเป็นล้านปีเลยนะฮะเวลาเราไปดูเราก็อย่าเอามือไปสัมผัสนะเดี๋ยวมันจะพังลงมาเพราะว่ามันไม่ได้แข็งแรงอะไรมากมายนะบางอันเป็นดินนะเป็นดินที่ถูกการกัดเซาะบางอันก็เป็นหินทรายนะฮะตอนนี้เนี่ยผมก็จะนำเครื่องลงมาแล้วนะฮะก็เรียกว่าจะเดี๋ยวจะค่อยๆลงให้นุ่มที่สุดนะฮะก็ก่อนจะกลับเนี่ยเราก็ได้ชมเมืองแพร่อีกทีหนึ่งก็จะเห็นว่า ไม่ได้มีตึกสูงอะไรมากมายนะฮะก็เป็นเรียกว่าอยู่กันแบบวิถีชีวิตเรียบง่าย นะฮะก็ใช้ชีวิตแบบว่าธรรมชาตินะฮะเย็นๆอากาศเย็นๆนะฮะควรจะมาหน้าหนาวนะครับควรจะมาหน้าหนาวแล้วก็ขับรถไปดูวัดต่างๆแล้วก็ไปชมแพะเมืองผีกัน นะฮะ ก็จะเห็นข้างล่างก็มีที่ปลูกพืชผักนะฮะปลูกข้าวปลูกอะไรพวกนี้หลายอย่าง อันนี้ผมก็จะพยายามนำเครื่อง ร่อนลงนะให้ นุ่มที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้นะฮะ เพราะว่าสนามบินแพร่ก็ไม่ได้เป็น International Airport นะเป็นสนามบินเรียกว่าประจำจังหวัดเฉยๆไม่ได้ใหญ่มากเพราะฉะนั้นการนำเครื่องใหญ่ขนาดนี้ลงเนี่ยมันก็ ต้องลุ้นนะฮะต้องลุ้น เหมือนกันไม่ใช่ว่าลงง่ายๆบางทีลงไปมันก็กระเด้งนะฮะอันนี้ผมก็ให้ดูว่าภายในห้องคนขับนะฮะห้องกัปตันเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง นะครับ อันนี้ผมก็ ปกติเนี่ยบางทีมันก็ลงด้วยระบบ auto pilot ได้นะแต่ผมไม่ค่อยชอบผมชอบลงแบบ manual มากกว่าเพราะให้มันลง auto เนี่ยผมก็ <laughs> เหมือนกับไม่ได้เล่นนะให้บังคับกดโน่นกดนี่มันลงเองนะฮะนี่เราชอบแบบบังคับแบบ manual เลยนะฮะมันจะเพลินกว่านะครับ โอเคนะผมก็จะ ค่อยๆบินลงแล้ว นี่เขาเรียกว่าเตี้ยมากๆแล้วนะฮะเกือบถึงพื้นแล้วนะฮะ กางล้อกางเลออะไรเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะพยายามลงให้นุ่มที่สุดเท่าที่จะนุ่มได้ นะฮะก็ช่วงนี้ก็มาเที่ยวภาคเหนือกันซะส่วนใหญ่นะฮะใครอยากจะให้ไปไหนเนี่ยก็เขียนไว้ข้างใต้ได้จังหวัดแพร่เนี่ยนะก็คือตอนนั้นผมไปบินเชียงใหม่เนี่ยแฟนๆก็เขียนทิ้งไว้บอกให้มาบินที่แพร่บ้างนะเราก็ต่อยอดกันไปเรื่อยๆก็วันนี้ก็ถือว่าลงได้นุ่มพอสมควรนะฮะนุ่มพอสมควร เพื่อนๆแฟนๆอยากจะให้ไปบินแล้วก็อ่านสถานที่ท่องเที่ยวให้ฟังจังหวัดไหนนะฮะ หรือที่ไหนก็ได้นะก็เขียนเอาไว้ฮะเดี๋ยวผมก็จะมาทยอยไปบิน ชมสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ภูมิประเทศของจังหวัดต่างๆนะฮะ ก็ไปบินมาหลายแห่งแล้วแต่ว่าที่บินมานี่ก็คิดเอาเองนะเราเคยไปที่ไหนแล้วรู้สึกประทับใจนะแล้วก็ อยากไปบินดูว่าในโปรแกรมเนี้ย Microsoft Flight Simulator เนี่ยนะฮะมันหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ลองบินดู มีอันนึงนะฮะก็บินในกรุงเทพนี่แหละแต่ว่า ถ้าเกิดเป็นโปรแกรมของเขาเพียวๆเลยเนี่ยนะฮะในกรุงเทพแผนที่เขารู้สึกยังทำไม่ค่อยเหมือนนะก็ให้ไปดาวน์โหลด add-on นะฮะมาจาก flightsim.to นะมันเป็นคล้ายๆตึก ที่เป็นแลนด์มาร์คของกรุงเทพก็มีอยู่ตึกสูงๆหลายๆตึกเหมือนกันนะพอโหลดมาปั๊บเอาไปใส่ไว้ในโฟลเดอร์ Community ของโปรแกรมนี้นะฮะพอเปิดมาบินในกรุงเทพปั๊บโอ้โหตึกสวยๆตึกกสิกรตึกตรงแถวถนนสาทรนะฮะตึกใบหยกตึกอะไรพวกเนี้ยตึกหนูแทะตึกมหานครอะไรเนี่ยฮะ ขึ้นมาหมดเลยนะไปเดี๋ยวผมก็จะไปทำคลิปใหม่ที่บินในกรุงเทพอีกสักคลิปหนึ่งนะฮะที่โชว์ถึงตึกต่างๆก็เรียกว่าเพลินดีนะฮะบินแล้วเหมือนของจริงนะครับโอเคก็ วันนี้ผมก็ถ่ายให้ชมกันหลายๆมุมนะฮะก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะฮะสวัสดีครับ